Nico Toscani. He's a covert agent trained to survive in Vietnam. He has a master 6-degree black belt in Aikido.
ครับสวัสดีครับก็กลับมาแนะนำหนังน่าดูกันเช่นเคยนะครับกับ channel เหลาเรื่องหนังอยากให้ดูนะครับก็ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็จะคอยมาแนะนำหนังน่าดูกันเป็นประจำนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับผมก็มาแนะนำเป็นเรื่องนี้นะครับชื่อว่า Above the Law นะฮะหรือว่าชื่อไทยอย่างเท่ว่านิโก้ตำรวจหมื่นฟาเรนไฮต์นะครับ คือเมื่อประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมานะผมก็ได้หยิบเอาพวก DVD เก่าๆของผมนะฮะเอามาดูนะฮะ แล้วก็ได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาดูอีกครั้งนะครับAbove the Law นะผมจำ ได้ว่าครั้งล่าสุดที่ผมดูนะฮะน่าจะประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วเลยนะฮะ พอเอากลับมาดูอีกครั้งนะก็กลับดูสนุกนะฮะแล้วก็เป็นหนังที่ดูสนุกมากรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ตกยุคตกสมัยไปเลยนะฮะ ทั้งแอคชั่นดราม่า martial art นะครับก็มีในเรื่องนี้หมดเลยนะฮะ
Above the law.
และอีกอย่างนะครับที่ผมค่อนข้างชอบมากๆในเรื่อง Above the Law นะครับ มันตรงกับเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้มากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับที่ ถือกฎหมายแล้วก็บังคับใช้กฎหมายนะครับแต่ว่าดันทำตัวเหนือกฎหมายซะงั้นนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เล่าออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับAbove the Law นะก็เป็นหนังในปี 1988 นะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าย้อนไปไกลเลยนะค่อนข้างไกลเลยนะแต่ว่าที่เอามาแนะนำนะครับก็เพราะว่าเรื่องนี้นี่ ถือว่าเป็นหนังคลาสสิกเลยนะแล้วก็ เป็นหนังที่น่าเก็บสะสมเอามากๆเลยนะครับ อีกอย่างนะครับก็เป็นหนังเรื่องแรกด้วยนะครับอย่างที่ผมได้พูดเอาไว้ในใบเปิดนะครับเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของ Steven Seagal นะที่ พี่แกนำแสดงแล้วหรือว่าเป็นหนังเดี่ยวของแกนะครับก่อนหน้านี้นะฮะ Steven Seagal นะครับก็ได้โผล่ไปหลายๆเรื่องนะฮะ อยู่ฉาก2ฉากนะแต่ว่า Above the Law ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกเลยนะที่ว่าพี่ Steven Seagal นะนำแสดงหรือว่าเป็นหนังเดี่ยวของแกนะฮะ แล้วก็พอมาเล่นเรื่องนี้นะก็ดังเลยนะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะทั้งรายได้แล้วก็คำวิจารณ์ด้วยนะฮะ Above the Law นะครับได้ผู้กำกับนะครับอย่าง Andrew Davis นะครับมากำกับแล้วก็เขียนบทด้วยนะเรื่องนี้มี Steven Seagal นะฮะเข้ามาร่วมเขียนบทด้วยนะครับและอีก3ปีต่อมานะครับทั้ง Andrew Davis แล้วก็ Steven Seagal นะครับ ก็กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะครับแล้วก็ดังเป็นพลุแตกเลยนะครับกับเรื่อง Under Siege นะครับในปี 1992 นะฮะ Above the Law นะครับหรือว่านิโก้ตำรวจหมื่นฟาเรนไฮต์นะครับก็ใช้ทุนสร้างไป 7,500,000 นะครับ ทุนสร้างระดับนี้นะครับในสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นหนังทุนต่ำอยู่นะครับเพราะว่าหนังฟอร์มยักษ์ในตอนนั้นก็สมัยนั้นส่วนใหญ่ก็จะใช้งบกันที่ 50-100 ล้านแล้วนะครับ แล้วก็ทำรายได้ไป 18,800,000 กว่านะครับ หักลบต้นทุนโน่นนี่นั่นนะฮะก็ถือว่ากำไรแล้วก็ประสบความสำเร็จอยู่นะครับเรียกได้ว่า เล่นเรื่องแรกนะก็ประสบความสำเร็จเลยนะสำหรับพี่ Steven Seagal นะครับ Above the Law นะครับก็นำแสดงโดย Steven Seagal นะครับในบทนิโก้โทสคานีนะครับแล้วก็ Pam Grier นะครับในบท ดีโลเรสแจ็กสันนะครับ มีปู่ Henry Silva นะมารับบทเป็นตัวร้ายของเรื่องด้วยนะครับในบทซากอนนะครับ แล้วก็มี Sharon Stone ด้วยนะครับที่กำลังสวยแล้วก็กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนั้นนะมาร่วมแสดงด้วยนะแต่ว่าบทของ Sharon Stone นะมีนิดๆหน่อยๆเองนะครับผมก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะฮะ ในเว็บไซต์ IMDb นะครับ Above the Law ได้รับคะแนนไปนะ6คะแนนนะครับณปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่าที่จริงแล้วผมว่าน่าจะได้สัก7บวกนะฮะแต่ก็ต้องรอดูต่อไปในอนาคตนะครับว่า จะมีคนเข้าไปโหวตให้ คะแนนเพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้ได้หรือเปล่านะก็ต้องรอดูกันนะครับ Above the Law นะครับหรือว่านิโก้ตำรวจหมื่นฟาเรนไฮต์นะครับก็จะพูดถึงตัวละครนะอย่าง นิโก้ทอสคานีนะครับที่รับบทโดย Steven Seagal นะฮะซึ่งเป็นอดีตสายลับ CIA นะที่ผันตัวเองมาเป็นตำรวจสายสืบใน มหานครชิคาโกนะครับ ร่วมกับคู่หูของเขานะครับอย่างดีโลเรสแจ็กสันนะที่รับบทโดย Pam Grier นะครับ ซึ่งณตอนนี้นะฮะทั้งคู่ต้องมาปะทะปะชะดะนะฮะกับพวกตำรวจแล้วก็ CIA นะที่ทำตัวเป็นโจรแล้วก็ทำตัวเหนือกฎหมายนะครับ นิโก้แล้วก็คู่หูของเขานะครับจะสามารถต่อกรกับกลุ่มคนที่ถือกฎหมายแล้วก็บังคับใช้กฎหมายนะแต่ว่าดันทำตัวเหนือกฎหมายซะงั้นนะกลุ่มนี้ได้หรือเปล่านะฮะก็ติดตามได้นะครับใน Above the Law นะครับหรือว่าชื่อไทยว่านิโก้ตำรวจหมื่นฟาเรนไฮต์นะครับผม ความน่าดูของ Above the Law นะครับหรือว่านิโก้ตำรวจหมื่นฟาเรนไฮต์นะครับก็เป็นหนังทุนต่ำนะฮะแล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกของ Steven Seagal เลยนะที่แกได้โชว์ทักษะหักกระดูกนะแล้วก็กลายเป็นตำนานจอมหักกระดูกไปเลยนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จเลยนะทั้งในเรื่องของรายได้แล้วก็คำวิจารณ์นะอีกทั้ง อาจจะเป็นหนังที่อัดแน่นไปด้วย แอคชั่นดราม่าแล้วก็ martial art นะฮะที่ทำออกมาได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับก็แนะนำกันให้ดูนะครับสำหรับ Above the Law นะครับหรือว่า นิโก้ตำรวจหมื่นฟาเรนไฮต์นะครับ สำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับก็เอามาฝากกันนะครับซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็สำหรับคนที่เคยดูแล้วนะครับหรือว่ายังไม่เคยดูนะแล้วก็อีกหลายๆคนนะที่ คิดกำลังจะดูนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับในช่วงเปิดตัวนะฮะในช่วงต้นของหนังนะฮะที่มีรูปของเด็กเนี่ยอยู่นะฮะหลายๆฉากนะฮะหลายรูปนะครับก็เป็นรูปของ Steven Seagal ในวัยเด็กจริงๆเลยนะเขาก็ทีมงานไม่ได้เอารูปของเด็กที่ไหนมานะก็เป็นรูปของเฮีย Steven Seagal ในช่วงวัยเด็กจริงๆเลยนะฮะตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ
He has a master 6-degree black belt in Aikido.
ก็แนะนำให้ดูนะครับสำหรับนิโก้ตำรวจหมื่นฟาเรนไฮต์นะแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าสำหรับแผ่น DVD กับแผ่น Blu-ray เนี่ยยังจะมีขายอยู่หรือเปล่านะพอดีว่าผมไม่ได้เช็คให้เนาะ แต่ว่าเหมือนใน Netflix นะยังมีฉายอยู่นะฮะ ก็มาแนะนำให้ดูนะเรื่องนี้นะฮะ ก็เป็นหนังระดับตำนานของจอมหักกระดูกนะอย่าง Steven Seagal นะครับที่เป็นหนังคลาสสิกไปแล้วนะครับสำหรับปัจจุบันนี้นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่คลาสสิกมากๆแล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะฮะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับสำหรับช่องเหลาเรื่องหนังอยากให้ดูนะครับ ก็จะคอยมาแนะนำหนังน่าดูแล้วก็หนังที่น่าสะสมมาน่าเก็บสะสมนะครับเพลงนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
Obsession.
I want to be number one.
One rule.
You guys think you're above the law. You ain't above mine.
Above the law.